ผมพูดเลยว่าอันเนี้ยหลังจากบุกเกนอะที่ผมรู้สึกว่าเชี่ย skill นี้มันแบบเวอร์เวอร์จริงเลยคือ Full Counter
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยโกงวะเนี่ยอันนี้โกงวะเนี่ยมันมันอันนี้คือโกงเลยอันนี้ควรเอาออกบอกเลย
นี่ไง Full Counter นี่ไงมึง
มึงเก็บไอ้ตัวตรงกลางนี่กูไม่ชอบหน้ามันเลยว่ะแอคอะมันแอคอะ
Full Counter อ๋อแอกอ๋อแอกอ๋อ stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผม อ๋อ Flash Counter ใช่แล้วครับผมวันนี้อยู่กับ skill ใหม่ในเกม Blade Ball Flash Counter นะครับผมที่จะพาเราพุ่งไปหาคนที่ตีบอลมาใส่เราแล้วล็อกมันแล้วก็ฆ่ามันซะ ช่วงนี้เบสบอลอัปเดตบ่อยมากนะครับทุกคนบ่อยมากนะครับผมนะฮะแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับทุกคน Flash Counter skill ใหม่นะครับผม Return to the sender while locking them in place นะครับผมนะถ้าแปลตรงตัวก็อย่างที่บอกไปนะว่า counter แล้วก็พุ่งไปแล้วก็ล็อกขามันนะครับผม skill นี้เนี่ยซื้อด้วยเงินในเกมนะครับทุกคนประมาณ หมื่นสองพัน โกนะครับทุกคนแล้วสามารถอัปเดตได้ในราคา หกพัน นะครับผมแต่เราลองใช้ขั้นแรกก่อน จะได้รู้ว่ามัน work ไหม
Okay.
เดี๋ยวเรามาใช้กับกระสอบทราย เค เค ของผมเลยนะครับผม
ดูสนามเราด้วย
We wish you a Merry Christmas Full Counter
เฮ้ย
มองไม่ทันสิ ความเร็วดั่งสายฟ้านี้ We wish you a Merry Christmas
หวีวิทเฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยโกงวะเนี่ยอันนี้โกงวะเนี่ย
เดี๋ยวทุกคนมาดูนะว่าไอเคจะเดาได้ภายในกี่ตาว่า skill นี้คือ skill อะไร
เดี๋ยวกูยังวีวิทอยู่เลยไอ้สัตว์
นี่ไง ของขวัญวันคริสต์มาสสำหรับมึง
ไหนดูดิมาดิ
Full Counter
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยอย่างโกง
เกินไปเกินไปมึงเกินไปละมึงเกินไปละ
อ่ะมึงตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้มึงมึงลองวิเคราะห์ดิว่ามันอะไร
ไม่รู้อ่ะขออีกทีดิ
อ่าโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวกูไปไกลๆนะไปไกลๆนะผมพูดเลยว่าอันเนี้ยหลังจากบุกเกนอะที่ผมรู้สึกว่าเชี่ย
อีกสักรอบดิ
skill นี้มันแบบเวอร์เวอร์จริง
ดู ดูดิ อ๋อ โกงไปอันนี้โกงไป มันเหมือนเหมือนเหมือนล็อกปะล็อกตัวเลยวะ
ใช่ใช่ใช่มันจะเป็นการแบบว่าล็อกตัวให้มึงอยู่ลอยอยู่กลางอากาศ
เฮีย
เป็น skill ที่เข้าใจง่ายนะมึงรู้ป่ะไอเคกูไม่เคยใช้กับใครมาก่อนเลยนะกูเพิ่งลองกับมึงครั้งแรกเลย
ตีไม่ได้ ไอ้เฮียรู้สึกดีสัตว์มันมันอันนี้คือโกงเลยอันนี้ควรเอาออกบอกเลย ไอ้เฮียมัน คือคือถ้าระยะประชิดอะทำอะไรไม่ได้เลยเว้ย
มันจะเป็นไอ้นี่ทุกคนนะครับผมมันจะเป็นการเคาน์เตอร์นะผมว่าบอลที่ตีมาแล้วหลังจากนั้นมันจะพุ่งไปหาตัวที่ตีบอลใส่เราแล้วก็ล็อกให้มันลอยอยู่กลางอากาศซึ่งตอนนั้นมันก็ตีโต้ได้มันจะคล้ายๆ skill เนี่ยไอ้ Phantom อ่ะเห็นปะที่พุ่งไปข้างหลังอ่ะ
โต้ไม่ได้ไอ้เหี้ยตอนโดนล็อกอะโต้ไม่ได้กดไม่ได้
จริงเหรอใช่เหรอ
เออ กดอะไรไม่ได้เลยโกง
ไอ้กูลองกูลองนะมึงลองกูลองโต้ให้ได้นะ ตีได้เห็นป่ะตีได้
เฮ้ย มันตีได้
มึงกูบอกนะถ้าตีไม่ได้อะไอเกมเนี้ยขายมึงห้าหมื่น Robux กู
กูนึกว่าตึงแล้วแบบกดที่อะไรไม่ได้เลยถ้าถ้าตีได้แล้วคนไม่โลกก็สู้ได้อยู่ก็สู้ได้อยู่
กูถามจริงมึงเจอ skill พุ่งใส่ขนาดนั้นใครไม่โลกวะ
ถ้าถ้าครั้งแรกอะโลกโลกเลย
เจ๋งวะเจ๋งวะนี่เป็น skill ที่กูรู้สึกตื่นเต้นมากเลยโคตรเจ๋งกันโคตรเท่
กูยอมรับเลย แต่ตอนนี้กูว่าไม่ไม่ละ
อะกูลองนะ
เออ ทำไมมาโผล่ตรงเนี้ย
<laughs> มันจะโผล่ไปข้างหลังมึงทุกครั้งไง
อ๋อ ได้แค่นี้แหละหมดเวลาของมึงละ
โคตรเท่ทุกคนเราหมดแบบ full counter แล้วก็พุ่งไปข้างหลังเชี่ยโคตรเท่โคตรเท่
ถ้ากูรู้เอฟเฟกต์ skill ทั้งหมดมึงก็ทำอะไรกูไม่ได้ละ
แต่กูลองกดรอเลยว่ามันโด่งได้นานขนาดไหน
เออ
อ๋อไม่นานนี่หว่า cooldown ก็ไม่ได้นานมากนะทุกคนเร็วกว่าดาบไฟนะ
เอ้ยมึงจะใช้หรือยังล่ะ
cooldown อยู่ไหมล่ะ
มึงกดไปตอนไหนเนี่ย
กูกดตั้งแต่แรกเลยกูลองดูว่ามันแบบ cooldown ขนาดไหน อะไรอุ้ยเชี่ยเชี่ยกดโล่เอ้ยอ๋อแสดงว่ากด skill ระหว่างที่โดนตึงได้ถูกป่ะ
เออและนี่แหละคือสิ่งที่กูเตรียมมาเจอมึง ต่อให้กูไม่รู้ว่าจังหวะนั้นนะมึงจะโผล่มาข้างหลังหรือเปล่าแต่กูกดโล่คือจบแล้วเว้ย
ไอ้เชี่ยมันเอาแล้วว่ะมันเอาแล้วว่ะนี่มึงมึงกำลังหมิ่น skill ใหม่กูด้วย skill ที่โคตรเก่าเลยนะ
ของดีอะมันไม่จำเป็นต้องใหม่เสมอไปเว้ยเจ็ดแก
เอ้ยฉันมันกดโล่หรอ ถ้าไอเคกด skill โล่ก่อนผมชนะแค่นั้นเลย
ลูกเล่นมึงอะใช้กับกูได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ
ไหนกูขอลองซิว่ามึงจะเก่งเหมือนปากหรือเปล่า
เฮ้ย กูใช้ไป
เฮ้ย เฮ้ยนี่ส่งมันดีขึ้นส่งมันดีขึ้นอย่างงี้มันมีกดล้อกดตีล้อเฮ้ยผมนึกอันนึงออกทุกคนผมนึกอันนึงออก มึงไม่มีทางตอบโต้ step นี้กูได้แน่นอน
ไอ้สัตว์เอ้ยกูมาตายเพราะว่าลูกที่สองไอ้สัตว์แต่ลูกแรกไม่ได้แดกกูนะกูบอกเลยนะ
เฮ้ยลืมอัปเกรดเลยทุกคนมันบอกว่าเนี่ยอัปเกรดเนี่ยผมจะทำให้บอลเร็วขึ้นหน่วงได้นานขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ cooldown น้อยลง วุ้ยดูเร็วกว่าเดิมอ่ะ
เฮียเร็วขึ้นเร็วขึ้นได้ครั้งเดียวกูบอกเลยว่าได้ครั้งเดียว
อ๋อครั้งเดียวโอเคเคมึงลองแบบพุ่งไปไกลสุดเลย
เฮียบอลช้าที่หาย
ฟูเข้าจ้า
กูลืมไปว่าบอลมันจะต้องรอบอลบอลมันพุ่งมาอีกกูนึกว่าแบบว้ามาข้างหลังแล้วบอลมาเลย
อ๋อเฮ้ยถ้าอย่างนั้นโคตรโกงนะ
ถ้าถ้าแบบกดปุ๊บบอลพุ่งมาเลยอ่ะโคตรเท่อะ
แบบบอลพุ่งไปกับตัวเลยฮะ
เออไอสัตว์อย่างนี้เดี๋ยวเบสบอลแม่งได้ยินคลิปมึงเอาไปทำ
That's a nice idea yeah
มาแน่ไอ้เหี้ยมึงเสียตังค์กันแน่ กดปุ๊บบอลมาเลย
เอ้ยไอ้นี่มึงเมมเหรอเมมหมอเมมหมอเมมหมอมึงเมมหมอมึงเมมหมอมึงเมมหมอ้
เอ ย
กูว่าเราไปเจอคนอื่นเลยดีกว่ากับมึงอ่ะมันไม่พอที่จะดึง skill ออกมาหมดวะ
โอเคไม่หรอกความสามารถของมึงอะมันมีอยู่แค่นั้น
ก็ skill มันมีอยู่แค่นี้ไอ้เชี่ย เคมึงรอดูมุมนอกแล้วว่า skill กูจะเท่ขนาดไหน
ใส่กูทำเหี้ยอะไร
full counter
เฮ้ยมันตีได้
เรียบร้อยเก็บไปหนึ่งเก็บไปหนึ่งเฮ้ย cooldown ไวเนี่ย
มันวาร์ป ไอ้พวกที่ชอบยืนตรงกลางนี่มันไอ้นี่เปล่าวะ
เปรี้ยวอะเปรี้ยวอยากลองของเลย full counter ยา
มึงเก็บไอ้ตัวตรงกลางดิกูไม่ชอบหน้ามันเลยวะแอคอะมันแอคอะดูมันแอคสั่นเลยเนี่ยมันยืนตรงกลางอะมันแอค
Full counter ไอ้สัตว์แอคเหรอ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 
เดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่กูจัดการเองแล้วเดี๋ยวกูมาเจอมึงหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยสลับคนละตัวแล้วกูยืนดูเฮ้ยไอ้เกมมันทำได้จริงมันไม่ได้โม้ดิแต่ปากเหมือนแต่ก่อน
เอ อ กูจะบอกให้นะบางอย่างไม่จำเป็นต้องเป็นของใหม่เว้ย
เออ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 อุ้ยตีบอลย้อยตีบอลย้อยมึงตีไปคนเดียวมั้งนี่มึงตีไปคนเดียวมั้งหลังจากการฝึกอันดับหนึ่งมากูพัฒนาไปอีกขั้นกูเป็นลิง
เฮ้ยเจ๊เจ๊กูอยากชอบเลยว่ะ
เรียนรู้แล้วกลายเป็นคน กูเป็นเอาบอลย้อยไปกินแล้วกลายเป็นคน อันนี้มึงรู้ไหมว่ากูยังไม่ได้ใช้ skill ของมึงนะ
ให้มึงหน่อยเฮียมึงอุตส่าห์ชงมาจนขนาดนี้แล้วถ้ากูเอาที่หนึ่งมึงไปมึงก็รู้สึกแย่เกิน
อ๋อ เฮ้ยอันนี้เล่นเป็นทีมอ่ะมึงอยู่สีอะไรเนี่ย
กูฟ้า
อ้าวอย่างนี้ก็ต้องโดนแล้วครับต้องโดนแล้วครับ
กูไปยืนตรงกลางเนี่ยเฮียไม่ไหวแล้วเลือดมันร้อนว่ะ
รอดูไอเคแล้วก่อน <laughs> เรื่องมันร้อนอย่าห้ามพี่ไอ้น้อง มาแนวไพ่มึงละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอเคมันเคาน์เตอร์ได้เชี่ย
ตีไงแตกไปหนึ่ง
full counter นี่ยังมึงเก็บไปก่อนหนึ่ง
นายก็เอาเรื่องเหมือนกันนี่อาต้า
ผิดเรื่องไหมไอเวน
เอาไปเรื่อง
อ้า
ไอ้เหี้ย
วไม่ระวังตัวหรอ
โว้ย ไอ้เหี้ยบอลมันพุ่งมาทางนู้นได้ยังไงวะกูตีโต้อีกคนหนึ่งอยู่
อ้าวอ้าวเก็บไปอยู่คนเดียวด้วย มึงรู้ป่ะไอเนี่ยมันใช้วิมันใช้ไอ skill วิ่งเร็วใช่ไหมแต่กูสามารถเคาน์เตอร์มันได้เอ้ากูกูจะพูดว่ากูจะชงใช้
เออ
skill เลย
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอเคาน์เตอร์
เฮ้ยโอ้โหมึงมีคนเดียวมั้งกูก็มีเฮ้ยมึงคิดว่าจะเอา skill ที่กูไปใช้ตกไปเคเป็นร้อยกว่ารอบมาใช้กับผมเนี่ยนะกูคิดผิดแล้วครับ
นี่ไอ้แค่ตบมาร้อยคนรอบว่ะเฮ้ย
แกประเมินพลังของข้าต่ำไปไอเคชิงบอลเคชิงบอล
อ่ะส่งให้ อ่ะ
กูอยู่นี่ดาบเขียว
อ๋อเนี่ยเหรอโอ้โห
ไอ้นี่มันรู้ทันกู
นายเองก็ไม่เท่าไหร่ด้วยว่ะลงเหมือนตัวประกอบอะไอ้เหี้ยมี skill เท่ๆแต่ก็แพ้พระเอกอยู่ดีว่ะ
โอ้โหแม่งชนะกูรอบเดียวมันเอาแล้วนะเคกูถามจริงดาบมึงจะเป็นวันนี้ยันแบบยันจบเกมเลยไงวะ
ผมไม่ได้อะไอ้ตากูพยายามแล้วมึงรู้ไหมที่กูไม่มี skill ใหม่เพิ่มเลยเนี่ยเพราะอะไร
เพราะอะไร
เอ้ยตุ่มดาบหมดไอ้ตัดไม่ได้เหี้ยเลย
แล้วมึงจะไปสุ่มทำไมดาบเลยนะมันกะโหลกไอ้นี่เป็นผู้เล่นสายฟรีทุกคนไอเคนี่ผู้เล่นสายฟรีทุกเกม
ผมจะเป็นตัวแทนของสายฟรีที่ตบสายเปย์เอง
ชมบอลย้อยครับบอลโค้งบอลโค้งบอลโค้งงามๆปั่นสวยๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันแรงให้มันเร็วกว่านี้ก่อน ไอ้เหี้ยเอ้า
อ้าว มึงชนะเหรอ
มึงก็ง่ายเกินกูกะรอให้บอลมันพุ่งมาเร็วๆกว่านี้ก่อนแล้วค่อยบอลย้อนใส่จังหวะหนึ่ง
มันมีเทคนิคว่ะมันมีเทคนิคอ่ะ Full Counter
ไอ้เหี้ยเอฟเฟกต์มันเท่เนี่ยต่อให้มันจะทำอะไรกูไม่ได้ก็เถอะนะแต่เอฟเฟกต์มันเท่อยู่
เออใช่ปะ โคตรเฟี้ยวเลยว่ะ
เท่เท่เท่เอฟเฟกต์มันเท่มากเลย
อ้าวอ้าวอ้าว กูมองข้างบนอยู่เฮ้ยมึงโดดไปไหนของมึงวะมาตาท้ายเดี๋ยวมาที่มันมี skill อย่างนี้ไว้เป็นไอ้กลางอาณาเขตของโกโจอ่ะ
มาใหม่สองอันเลยเหรอ
เออมันต้องไปเข้า clan เข้ากิลเขาบอกเข้า clan อ่ะถ้าถ้าตีเป็นมูลค่าประมาณล้าน Robux อ่ะมันเหมือนแบบมันต้อง up เวลกิลอ่ะเวลกิลมึงสูงขึ้นอ่ะมึงต้องเติมแบบเป็นล้าน Robux อ่ะ
อ๋อคือมันต้องเป็นล้านเลยเหรอถึงจะได้ skill นั้นมา
ใช่แล้วเป็นล้านเลยเหรอเพ่
ไม่ไง ไอ้เชี่ย
นี่แน่ นี่แน่เชี่ยเลยดีแล้วมึงจะไม่ต้องโดนกูฆ่า
มึงฆ่ากูไม่ได้อยู่แล้ว
นี่ไงมึง freeze บอลใส่กูเหรอ
ดูไปดูมาแอบคล้ายนี่นะเว้ยแอบคล้ายพันปักษาไงไม่รู้ว่า
เออซาสึเกะมันก็สีม่วงๆวะ
แบบ
เอ้า ถ้าแกอยากจะชนะฉัน ก็ต้องมายืนในจุดที่ฉันอยู่นะไอ้ขยะ
เดี๋ยวแกคำพูดมึงไม่ใช่พระเอกนะไอ้สัสคำพูดตัวโกงจะสัส
Full Counter
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยมันเท่สัสเลยนะเนี่ยเอาจริงๆ
โค
skill มันอะ
ตรตึงโคตรอันตรายก็สำหรับการรีวิว skill นี้นะทุกคนเต็มสิบมึงให้เท่าไหร่โอเค
กูให้เก้าแล้วกันเท่เท่
เก้าเลยเหรอวะที่ผ่านมาเนี่ยหลังๆมาเนี่ยมึงให้แบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากนะ
มันนอกจากทำอะไรกูไม่ได้แล้วมันก็ไม่เท่ด้วยไงแต่อันนี้ทำอะไรกูไม่ได้แต่มันเท่ไง
เออทุกคนลองไปดู replay นะครับผมที่เคบอกว่าทำอะไรไม่ได้นะครับ อ่ะสำหรับผมนะผมให้เก้าเต็มสิบเข้าเอเคนะผมถ้าคนโดนใหม่ๆไม่เคยโดนอ่ะโอกาสตายแม่งแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมันเท่ครับมันโคตรเท่อ่ะ skill มันโคตรเฟี้ยวอ่ะโคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวโคตรเท่อ่ะ
เหมือนภาพภาษาอะ
เออใช่ป่ะพันปักษา Full Counter ทุกอย่างรวมกันในอนิเมะมาหมดนะผมฮะคือถ้าดู skill ล่าสุดจะมี Death Slash อันเนี้ยผมว่าก็ไม่ดี
ยังเงา
Titan Blade ก็เฉยๆนะผมฟอนนี่ตัวโง่เลยผมส่วนไอ้แยกล่างนี่โคตรโง่
เฮ้ยกูไปอ่านคอมเมนต์มาเขาบอกว่ามันมีร่างร่างอะไรนะร่างรับบอลกับร่างตีบอล
อ๋อแล้วมันทำอะไรได้ไหมมันฆ่ามึงได้ไหมสักล่างเนี่ย
โง่เหมือนเดิม <laughs> โง่เหมือนเดิม
จำผมไว้นะถ้า skill ไหนไม่สามารถทำให้เอเคมันแบบโอ้ยเหี้ยแบบโกงดูดิ skill นั้นกากครับง่ายๆเลยนี่คือมาตรฐานของสังคมเบสบอลครับเอเค
อ๋ออันนี้กู กูเป็นมาตรฐานเลยใช่ปะ
เออมึงคือแบบเส้นมาตรฐานอะ
งั้นกูบอกว่าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแยกล่างกันเอาโกงปัดเลยจริง
อันนี้มึงโดนมึงโดนเจ้าของเกมจ้างมาไม่ได้เยอะบอก skill นั้นโกงเลย
โกงจนโกงจนกูรู้สึกโง่อะ
โอเคยังไงถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย